าม
จากคู่นี้จะได้หรือเปล่านะครับเริ่มจะเดินเบียดเข้าหาโอ้เนี่ยโดนอีกแล้วนะครับโอ้หมัดนี่แม่นเหลือเกินไม่สนแล้วตอนนี้ต้องเบียดทั้งศอกทั้งเข่าครับต้องชนอย่างเดียวก้องกังวาน
โอ้ย เป็นวิธีของเขาแล้วครับจะเบียดเข้าไปครับยืนห่างๆนี่มีโอกาสโดนของหนักแล้วครับก้องกังวาลเข้าไปครับศอกเปิดทางไว้ทางด้านของสุรศักดิ์มีศอกขึ้นเหมือนกันดูในครับ ไล่แขนกดแขนโอ้โหสุรศักดิ์ครับสับศอกขวาไปสับศอกขวาอีกทีหนึ่งเอาแล้วครับก้องกังวาลยังไงดียังไงดีพยายามจะไล่แขนแต่ว่าโดนกดโดนหักแล้วครับโอ้โหอึดอัดเข้าไปใหญ่แล้วครับเกมแบบนี้
อ้าวเดินเข้าหาก็จริงครับ เตะขวาเข้าไปครับ สับมาสับคืนครับ
ดูว่ารูปร่างใหญ่กว่าก็จริงนะครับแต่ว่าเดินเข้าไปทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันโอ้ยเอาละครับโอ้ย
โอ้ย เอายังไง
นี่แหละครับ
ช็อต
โอ้ยโดนลำตัวเข้าไปเอาไหวไม่ไหวนะครับชุดใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับสุรศักดิ์
ช็อตแล้ว ไหวไม่ไหว โอ้โหขึ้นไหม
โอ้ยเบียดเข้าไปชุดนี้
ขึ้นไหมอึบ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 
ลำตัวก่อนนะครับอ้าวยังไหวนะครับพยายามจะเดินเบียดดูเบียดเข้าไปมา มาดลำตัว โอ้โหศอก
สอกเข้าไปครับ เอาหมัดซ้าย
โอ้โห
หมัดขวาอีกที
เน้นเน้นทุกดอกครับเอาเบียดเข้าไปดูก้องกังวานไม่ถอยในเกมตั้งรับดูว่าจะกลัวไปแล้วนะครับโดนแหยงไปแล้วนะครับโดนชุดนี้เข้าไป
เอาละครับแต่ว่าหัวใจยังสู้อยู่ครับดูครับยังไม่ยอมทิ้งตัวก้องกังวาลยังหาโอกาสแล้วครับในใจคงคิดแล้วครับขอสักทีเถอะขอค่าบวกสักทีแต่ว่าต้องดูครับจังหวะมีไหมสุรศักดิ์เบียดเข้ามาตัดเวทีครับหาจังหวะพับในไปก่อนครับจุกจิกจุกจิกต่อไปเรื่อย
สุรศักดิ์ต้องพยายามเดินนะครับเบียดเข้าไปโอ้ขวามาอีกแล้วดูนะครับเดินก็จริงจะทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันโดนลำตัวโอ้ยโอ้ยโดนเข้าไปตัวแข็งแล้วก็โดนอีกชุดหนึ่งนะครับไหวไม่ไหวนะครับชุดนี้โอ้โหยังยืนอยู่ได้นะครับสุรศักดิ์พยายามจะเก็บให้ได้โอ้โหหัวใจโดนไปเยอะแต่ก็ยังทนไหวครับ
น่าสนใจครับคุณเอกแบบนี้ครับสนุกแล้วครับ
ยังสู้ครับยังสู้ครับ เกมของ ก้องกังวานครับแม้ว่าโดนท้องไปจุกเสียดแน่นเฟ้อแล้วเลอเหม็นเปรี้ยวหรือเปล่าครับเลอเหม็นเปรี้ยวหรือเปล่าครับตีเข้าไปครับสอยเข้าไป
โอ้โหโดนเข้าไปชุดนี้นี่หนักๆทั้งนั้นดูแล้วจะลงก็ลูกต่อยท้องนี่แหละครับ อ่าขยับเข้าไปสุรศักดิ์ ดูเดินคู่โอ้โห น่ากลัวด้วยนะครับวันนี้ไว้หนวดมาด้วย โอ้โห
ก้องกังวาลเหมือนจะเริ่มดีขึ้นครับครับเดินเข้าไป ดูครับแม่มีศอกเปิดทางแต่ว่ายังห่างอยู่ครับสุรศักดิ์มีแข้งซ้ายแล้วครับติดเบรกเอาไว้ก่อน
โอ้ ดูว่ายังไม่เร่งออกมาผ่อนเกมนะครับสุรศักดิ์ ดูวงในอ้าวล็อกเอาไว้ตีเอาไว้ โอ้โหเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อใน ยกที่ยกนี้นี่โอ้โหทีมงานบอกให้เดินเบียดเดินชนแล้วนะครับ
เอาละครับได้น้ำมาครับต้นน้ำต้นยกแบบนี้กำลังแรงครับดูครับก้องกังวาลลุยเข้าไปแต่ว่าต้องระวังหมัดบวกนะครับและของสุรศักดิ์นี่มีลูกดักคอยตอบโต้เหมือนกัน
สับเข้าไปเตะเข้าไปครับ ยังไม่ยอมสักอย่างครับก้องกังวานเด็กคนนี้มันดื้อเหลือเกินครับ ส่วนแฟนๆของสุรศักดิ์บอกว่าท้องครับอย่าลืมท้องครับต่อยเข้าไปหน่อยครับ
โอ้แต่ว่ายกที่สามนี่โดนเข้าไปนี่น้องๆนับเหมือนกันนะครับหลายชุดเหลือเกิน ยกนี้ออกมาเร่งเกม สุรศักดิ์ต้องถอยมาชกในเกมตั้งรับนะครับมีลูกถีบนี่คอยสกัดเอาไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาโดนทิ่มลำตัวเหมือนกันเอามาดิครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะหนักกว่ากันหมัดก็บวกด้วยศอกก็บวกด้วยไม่กลัวแล้วก้องกังวาน
อ้าวเลือดใครครับเลือดของก้องกังวานครับ ไหลมาตามทางที่ใบหน้าครับ โดนศอกเข้าไปครับดูครับ ดื้อเหลือเกินดื้อเหลือเกินอ้าวสับเข้าไปครับสุรศักดิ์ แต่ก้องกังวานยังทำอะไรไม่ได้ครับ
โอ้โหถ้าโดนเยอะๆแบบนี้ทุกไฟต์นะครับก้องกังวานนี่ แนวโน้มนะครับเลิกมวยนี่ จะนั่งคุยคนเดียวหรือเปล่านะครับโอ้โหพอโดนเยอะเหลือเกินแต่ว่าหัวใจนะครับไม่ยอมแพ้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับทีมงานนี่บอกให้เดินต่อยหมัดนะครับเอาเบียดเข้าไปต้องลุย สุรศักดิ์ออกมาชกสบายแล้วนะครับคุมเกม ไม่ปะทะด้วยมีลูกถีบออกมาผ่อนเกมครับดูดูจังหวะโอ้โหเรียกว่าเก่งกำปั้นแน่นเหมือนกันก้องกังวาน
อืม อ้าวแต่โดนอีกแล้วครับโดนแล้วทนได้ครับ โดนจนชาแล้วครับตอนนี้ครับก้องกังวานเดินเข้าไป
ทนดีเหลือเกินครับ ดูครับ ฟอร์มการชกเป็นยังไงไม่รู้จะได้รับการชูมือหรือเปล่าไม่มีใครเห็นแล้วครับแต่ว่าสิ่งที่เขาสอบผ่านวันนี้ครับก็ก็กังวานคือหัวใจครับมาดูครับเลือดมาครับ ดูครับ ต้องการชัยชนะแล้วครับชกแบบนี้ครับยังมีความต้องการโอ้ยโดนบวกศอกเอ้าเอ้าได้ลุ้น
เอาเลยครับพยายามบวกเอียงไปเหมือนกันนะครับสุรศักดิ์นี่แหละครับหัวใจไม่เคยยอมแพ้นะครับก้องกังวานยังคงเบียดตลอดโดนก็โดนไปเยอะ ดูว่าสุรศักดิ์ก็จะประมาทไม่ได้ ดูว่าขยับเข้าไป ขอหมัดเดียวที่หมัดเดียวโอ้โดนโดนอีกแล้วนะครับโดนที่ออกอาการทุกที
เดินเข้าไปจะทำเขาเลยครับ เตะไปอีกทีนึงครับสุรศักดิ์
โอ้โห
ยัง ครับสุรศักดิ์ครับ พอยกที่แล้วออกไปเยอะเล่นไปเยอะแต่กดไม่หลับไม่หลุนไม่ล่วงอะครับ ก้องกังวานเดินเบียดเข้าไปครับ
ยัง
โอ้โหลำตัวโอ้ยมาอีกชุดขอหมัดเดียวเหมือนกันนะครับอ๋อจะพลิกเกมหรือเปล่าเพราะเงินอัดฉีดนี่มาเยอะพอสมควรครับ
โอ้ย ดู
เอาครับฮึดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับเกมของก้องกังวานครับ
เอ้ย
ดูครับเดินเข้าไปทำเขาหรือจะโดนซะเองครับ
โอ้โหต้องล็อกเอาไว้เลยนะครับสุรศักดิ์ไม่ประมาทนะครับหมัดมวยอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ทิ่มทั้งตัวหมัดยาวๆนี่ทิ่มเข้าไปเข้าจุดโฟกัสเมื่อไหร่นี่ก็เป็นเรื่องได้ครับ
ยังไม่ยอมง่ายๆครับก้องกังวาลดูครับแม่ เลือดนี่ชุ่มไปหมดแล้วครับบนใบหน้าครับ ค่อยๆขยับเข้ามาครับในใจในคิดแล้วครับขอที่เดียวครับเหมือนคู่คอสต้านะครับแม่อึดอัดมาตั้งนานครับได้ต้นยกสี่ทีเดียวนี่จบเลยครับแต่ว่ามาดูครับ ก้องกังวาลได้ไม่ได้ครับจังหวะเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าสุรศักดิ์นี่ดูครับรัดกุมครับไม่บวกไม่แลกแล้วครับ
ขยับเข้าไปเรื่อยนะครับแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน สุรศักดิ์นี่คอยบวกด้วยโอ้ทิ่มขวาเข้าไป แต่ละหมัดนี่เข้าทั้งนั้นนะครับแต่ว่าโอ้โห ไม่ ไม่ยอมนะครับยังคงเดินเบียดดูนะครับหมัดขวาโอ้ย ยอมยุติการชกเลยนะครับ
ไม่ยอมก็ต้องจบแล้วครับแบบนี้
สายทีเดียว สายต่ำทำงานจนได้ครับ กรรมการก็ยุติการชกนะครับชูมือให้สุรศักดิ์เป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกสุดท้ายครับ